สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ช่อง Elephant Kingdom Surin นะครับ วันนี้ทีมงานนะครับ เราลงพื้นที่มานะครับ เพื่อที่ติดตามอาการช้างวันนี้พบกับผมพิธีกรผู้ไม่มียางอายนะครับ ไม่ใช่พิธีกรผู้ไม่หยาบคายนะครับนี่กับบอแมนอีกละ <laughs> พิธีกรผู้มีสีสันและคือตลกนะครับวันนี้มากับทีมงานก็ล่านะครับ พิธีกรแล้วก็คุณหมอที่หล่อที่สุดใน 3,000 ไร่เดี๋ยวนี้เริ่มจะไม่ใช่แล้วนะครับ แล้วก็มีผู้ช่วยสัตวแพทย์นะครับ วันนี้มีน้องเตย แล้วก็มีมือกล้องของเรานะครับ ไปกันตลาดน้องแอม และตัวเล็กๆเห็นแต่หัวผมปิวแหว่งๆนะครับ ก็คือน้องมัทนานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ นะครับ สาวสาแห่งโครงการนะครับ น้องอ้อมใจนะครับ ก็วันนี้จะไปติดตามอาการช้าง เชือกไหนเฮ้อ
พายดูน่า
พายดูหน้า
บุญสันติสุขอะ
ดูแต่หน้าเหรอ ช้างไม่ดู
ดูน่า
อ๋อดูหน้า
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับ น้องอ้อมวันนี้น้องอ้อมมาช่วย น้องมัดนะครับ ยก อุปกรณ์ นะครับ ทีมงานของเราก็วันนี้ลงมากันหลายคนหน่อยนะครับ3 4 5 คน นะครับ ก็วันนี้มาเหมือนเดิมครับ เมื่อวานก็มาเจอสวัสดีครับ อันนี้ ควานช้างนะครับลุงลอยเจ้าของช้างเมื่อวานมาเจอคุณตา อินนะครับ หมอช้าง
วันนี้ไม่อยู่
วันนี้คุณตาไปพบ
ไปหาหมอหมอนัด
แพทย์นะครับ ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลตามนัดนะครับ ก็เลยไม่เจอก็เลยวันนี้เจอลุงลอยนะครับ ลุงลอยเพิ่งมาน่าจะกลับมาจากตัดหญ้าใช่ไหมลุง
มาเอาน้ำให้ช้างบุญรอดกิน
อ๋อเอาน้ำให้ช้าง
บุญรอดอยู่ข้างหลังครับผม
อ๋อครับผม ก็เดี๋ยว
นี่ทำสลิงใหม่มาแล้วครับ เนี่ย
ลุงบอกลุงไปอัพสเล้งใหม่มาดีกีแบบแรงกว่าเดิมอัพสเล้งบอก ใส่โช้คสองตัว จากตัวอันเดิมมีโช้คตัวหนึ่งบอก ขนไม่นี่นะครับ เดี๋ยวรอ เหมือนเดิมครับ ควานซะนะครับ ควานซะไป กำลังไปจะเอาช้างเข้าหลักนะครับ ผูกช้างเราก็รอเหมือนเดิมครับ เพราะว่าถ้าเราไม่รอก็เข้าไม่ได้นะครับต้องให้ความปลอดภัยทั้งทีมงานควานช้างแล้วก็ตัวช้างด้วยเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ ก็
Okay.
ต้องรอให้ควาน นำช้างเข้าหลักผูกให้เรียบร้อยนะครับ เราถึงจะ เข้าไปทำการรักษาแล้วก็ล้างแผลได้นะครับ น้องอ้อมนะครับ วันนี้น้องอ้อมมาติดตามคุณหมอ อันนี้พาย ขวัญเมืองนะครับ ตัวเล็กที่สุดในซุ้มนี้นะครับ ขวัญเมือง ตัวเล็กแต่งายาวแล้ว
เป็นแผลตรงไหนอ่ะ
ก็ จะเข้าถ่ายได้ไหมอ่ะ
เป็นแผลตรงไหน
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านจะไม่เห็นแผลนะครับ ช้างมีเป็นแผลตรงนี้นะครับเนี่ยตรงรักแร้ตรงใต้ท้องตรงราวนมนะครับ เกิดจากเชือกประโคนมันรัดนะครับ เชือกประโคนมันเสียดสีกับผิวหนังทำให้เกิดเป็นแผลนะครับ ก็เป็นแผลอักเสบแล้วก็หนองมีเนื้อตายนะครับแล้วก็มีเป็นหนองอักเสบนะครับเป็นทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนู้นก็จะเห็นฝั่งนู้นด้วย นะครับเป็นแผลที่เกิดจากสายประโคนรัดนะครับเป็น เมื่อวานต้องให้น้องเฟลินช่วยนะครับแต่วันนี้ทีมงานมาเยอะนะครับ มีน้องเตยมีน้องมัดนะครับ เพื่อการทำงานที่ปลอดภัยแล้วก็ เพื่อการทำงานที่สะดวกของทีม รักษานะครับเราก็เก็บภาพอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับทุกคนเป็นกำลังใจ ให้นะครับวันนี้มีลุงลอยนะครับ <laughs> เจ้าของช้างมายืนดูท่าทีคุมเชิง นะครับ มาคุมเชิง
เจ็บ
ได้เรียกกับพญาอินทาธิราช ขอบคุณบริษัทเอสนะครับ
ไหนเสื้อโปรโมท
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากองค์การสวนสัตว์นะครับบริษัทเอสนะครับที่สนับสนุนเสื้อสวยๆนะครับมาให้เราใส่นะครับ
แล้วค่อยว่าเจ้านั่นอย่าใส่สีนี้เลยมันอึมครึมไปหมดเลยว่ะ
ก็ โอ้ยเนาะเสื้อนี่งามอยู่นะครับเสื้อนี่สวยนะครับออกแบบมาได้สวยแล้วก็เนื้อผ้าก็ดีนะครับแต่พอมาใส่กับคนแล้ว มันบ่ค่อยสมกันเท่าไหร่เฮาบ่ค่อยสมกันนะเขาเรียกว่าเฮาบ่สมกันใส่แล้วสีคนอื่นใส่ทำไมดูสวย แต่คำล่าใส่ทำไมปานพระอินทาธิราชเลย เขียวเข้ากันปานยัง ขอบคุณเสื้อนะครับขอบคุณเสื้อสวยๆจากทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับ
นี่ คุณหมอก็ ประเมิน
อันนี้น่าจะดูก้อนฝีนะครับ เกิดจากการกดทับการนอนแล้วก็การเสียดสี นะครับ ก็ช้างเป็นฝีแล้วก็ตรวจดูว่ามันเป็นยังไงแบบไหน
เสื้อนะคะ
เราดูนะครับดูคำล่าใส่กับอ้อมใส่นะครับ แล้วก็ดูสีผิวนะครับ คือ
ทำไมมันแตกต่างกันแล้วมันก็เลยขี้เหร่
มันแตกต่างกัน ใช่มันไม่เสื้อสวยนะครับเสื้อไม่ได้ขี้เหร่แต่มันอยู่ที่ว่าเอามาใส่กับหุ่นตัวไหนแล้ว ใส่กับหุ่นที่ดูดีเสื้อก็จะดูดีนะครับใส่กับหุ่นที่
อืม
ดูดี
เขียว
<laughs> น้อยลงเสื้อก็จะ drop ลงนะครับไม่ได้ว่าที่เสื้อนะครับเสื้อสวยมากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนเสื้อมาให้นะครับแต่ <laughs> อยู่ที่คนใส่นะครับอยู่ที่คนใส่
ที่คนใส่
แต่ผมก็ชอบครับสีมันกลืนกับ โครงการเราดีเขียวๆชอุ่ม
แล้วก็อันนี้เนื้อผ้าก็ดีเนาะ
เนื้อผ้าดีระบายความร้อน
มัน ระบายความร้อนได้ดี
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน อีกบ้านไหนเนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปดูพังสายฝน
Okay.
น้องสายฝนที่เข้าโรงพยาบาลสถานพยาบาลแล้วกลับไปพักรักษาตัวที่บ้านเดี๋ยวเราไปติดตามอาการอัปเดตอาการกัน
ค่ะไปเลย
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่บ้านของพังสายฝนนะครับน้องสายฝนที่เคยไปอยู่ที่สถานพยาบาลนะครับเมื่อ
ไปรักษา
ประมาณเคยไปรักษาประมาณ2 อาทิตย์ก่อน2 อาทิตย์ไหม ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง
น่าจะ สองเหอะ
นะครับ ก็ ตอนนี้ก็น้องก็กลับมาอยู่บ้านนะครับ คุณหมอให้มาพักฟื้นอยู่ที่บ้านดูอาการกินยานะครับแล้วเราก็เลยมาติดตามอาการนะครับว่า การน้องเป็นยังไงกินข้าวดีหรือยัง นะครับกินอาหารอาการขับถ่ายการนอนนะครับ ดูจากครอบครัวนี้เป็นครอบครัวใหญ่นะครับ มีบัวทองมีกำไล แล้วก็มีทองใบ นะครับมีคุณแม่คุณป้าคุณยาย นะครับ3 เชือก
ไปนั่ม
เอา มา โถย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  โถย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 
ชอบจังผมยาวอ่ะ ไม่มัดผมจุกให้ มัดเหมือนกัน
นี่นะครับน้
แต่มัดเวลาเขาพาเดินค่ะ เพิ่งอาบน้ำ
องก็มีความ
อาบน้ำ จ้ะ
ดูจากอาการก็ร่าเริงแจ่มใสกินได้ปกติ
มีไฟให้ด้วย ค่ะ
ครับ ท่านใดที่เป็นห่วงอาการน้องก็ สบายใจได้นะครับน้องอาการปกติแล้ว
กินเก่งกว่าเดิมไหมหนู
ส่วนไอ้ระดับเชื้อมันไม่เจอแล้วนะ
อ๋อค่ะ
เชื้อมันหายไปแล้ว
อ๋อค่ะ
แต่มันมีสิทธิ์กลับขึ้นมาใหม่ได้
คุณหมอก็แจ้ง ควานว่า
ถ้ามัน
ระดับของเชื้อที่ตรวจนะครับมันลดลงไม่เจอแล้วนะครับ
เขาเรียกว่า ถ้ามันป่วยมันก็จะกลับขึ้นมาให
แต่ก็มีโอกาสที่
แค่ระดับต่ำๆลงไปหายเลย
จะกลับมาใหม่นะครับถ้าช้างมีอาการอ่อนแอ
ใช่เหรอ จำได้ไหม
หรือร่างกาย ไม่ปกตินะครับถ้ามีการป่วยเชื้อก็อาจจะกลับมาได้แต่ตอนนี้ไม่มีเชื้อนะครับ
ลืมให้ตายใจ
ตรวจผลออกมาแล้วเชื้อลดลงไม่มีแล้วนะครับ
โอเคเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่
ก็มาแจ้งผลนะครับให้แม่ควานทราบประมาณนี้นะครับ
ครับ หายแล้ว เสร็จแล้ว
อีกตัวเล็กถอย ฝนถอย
อันนี้เป็นตาแก้วครับขาว
เนี่ยนะครับที่บอกว่าตาแก้วนะครับ เขาหลับตา เขาเห็นกล้องนะครับไม่ต้อง จ้าจ้าจ้าลูกข้างหลังก็ข้างหลังนะครับข้างหน้าก็พอข้างหน้านะครับข้างหลังก็น้องสายฝนนะครับสนใจกล้องนะครับข้างหน้าก็ แต่ช้างหลับตานะครับที่บอกว่าเมื่อวานที่เราให้ความรู้เรื่องดวงตาช้างที่บอกว่าช้างตาแก้วน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็คือตาขาวขาวขาวตาขาวเยอะตาดำเล็กๆเป็นจุดเล็กๆนะครับแต่กับตาช้างปกติ
ออกแดงๆน้ำตาลขึ้น
ถ้าช้างปกติ สายฝนดูเฉยๆสิ ถ้าช้างปกติก็จะประมาณนี้นะครับจะออกเป็นน้ำตาลแดงนะครับ
มีแต่เชือกนี้เชือกเดียวเนี่ย
เป็นน้ำตาลแดงนะครับ
มีที่ทำไมใช่ไหม
อันนี้ไม่ปกเหมือนจะไม่ปกติแต่ก็สามารถมองเห็นได้คือในตาเขามีสีที่ผิดแปลกไปจากช้างทั่วไป
ม่านตามัน
ม่านตา
แต่ตัวไม่เหมือนกันไงม่านสีม่านตาไม่เหมือนกัน
ก็เหมือนคนแต่มันก็ไม่หนีจากนี้อะเนาะคุณหมอเนาะ ไม่หนีจากขาวน้ำตาลขาวขุ่นๆขาวน้ำนมนี่แหละ
แค่ไม่ค่อยมีเฉย
แต่มันไม่ค่อยมี
มาทางไหนเมื่อกี้
มาทาง ก็วันนี้นะครับ ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยเป็นที่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าวันนี้มีแจ้งติดตามอาการรักษา2เชือกนะครับส่วนช้างที่มีอาการเจ็บป่วยวันนี้ไม่ได้รับแจ้งเนาะไม่มีแจ้งเคสเข้ามานะครับก็เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะติดตามเฉพาะอาการช้างที่เจ็บป่วยแล้วก็มีในบัญชีที่ต้องมาดูแลนะครับก็
Okay.
น่าจะ อำลาพาจากกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้ต่อติดตามชมคลิปหน้านะครับก็ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจที่รับชมรับฟังกดสับตะไคร้ กดกระดิ่งตริงตริง กดแชร์กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ทุกคนทุกทีมงานทุกคนนะครับให้น้องอ้อมให้กับทีมงานทุกคนเป็นกำลังใจในการทำงานผ่านการสื่อไม่ ผ่านการสื่อ แบบ ส่งสื่อแห่งความรักมาให้กันทุกคนขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับทำงานเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านเหมือนกันนะครับที่ทำงานนะครับขอบคุณกำลังแรงใจทุกท่านวันนี้นะครับทีมงานของเราก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ